เมื่อวานไปเจอ ไข่ถูกนะคะ เดี๋ยวจะ มาทำไข่แดงดองโซยูนะคะ ก็ใช้แค่3อย่างนะคะ ไข่ แล้วก็โซยูนะคะ แล้วก็ มิรินนะคะ แค่นี้เองค่ะ ค่ะ มิรินนะคะ ไข่ตรงขาวๆนี้ก็ไม่เอานะคะ เอาออกนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทำง่ายๆนะคะ ใช้แค่โซยูแล้วก็ไข่แล้วก็มิรินนะคะ ใครมีพริกแห้งใส่ไปก็ได้นะคะ แต่พอดีพี่ไม่ได้ใส่นะคะ ก็ เอาเข้าตู้เย็น 7-8 ชั่วโมงก็ ทานได้นะคะ